อิทธิพลของพายุบัวลอย น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านประชาชนราว 500 หลังคาเรือนที่อุตรดิตถ์โรงพยาบาลตรอนต้องเร่งอพยพผู้ป่วยไปโรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อความปลอดภัย วันที่ 1 ตุลาคม 68 ผู้สื่อข่าวรายงานจากฝนที่ตกหนัก และต่อเนื่องพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์จากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากภูเขาไหลลงสู่ลำห้วยหนองคลองจนหลากทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนถนน และพื้นที่การเกษตร 3 อำเภอคืออำเภอน้ำปาดอำเภอทองแสนขันและอำเภอท่าปลา และยังขยายวงกว้างทะลักเข้าท่วมอำเภอตรอน ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำท้ายเขื่อนสิริกิติ์สถานการณ์ล่าสุดยังคงวิกฤตฝนยังคงตกในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ขณะที่จังหวัดอุตรดิตถ์ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยงภัยอำเภอตรอนอำเภอพิชัยและประชาชนที่อาศัยอยู่ริมแหล่งน้ำ และริมน้ำน่านอพยพเก็บสิ่งของขึ้นที่สูง โดยตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานางสาวชาคริยาเศรษฐเสรีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครกู้ภัยทหารและจิตอาสาลงพื้นที่อำเภอทองแสนขันอำเภอตรอนในการเร่งอพยพกลุ่มเปราะบางไปยังโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ และโรงพยาบาลพิชัย และได้มีการอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยออกจากพื้นที่ในขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว สถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์โดยเฉพาะที่บ้านห้วยแมงหมู่ 3 ตำบลน้ำไคร้อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นสปินเวย์ในอ่างเก็บน้ำคลองตรอนหรืออ่างห้วยแมง เป็นผลมาจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันตลอดทั้งคืนวันที่ 29 ถึง 30 กันยายนที่ผ่านมาทำให้น้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายครอบครัวไม่ทันระวังหรือเตรียมพร้อมล่วงหน้าล่าสุดพื้นที่สูงระดับน้ำเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนพื้นที่ลุ่มยังคงมีน้ำท่วมขัง และรอการระบายอยู่ส่วนอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยเช่นกัน มีรายงานจากอบต.น้ำไคร้ว่าขณะเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน มีการแจ้งผู้สูญหายไม่สามารถติดต่อ หรือติดตามตัวได้จำนวน 4 คน และที่อำเภอท่าปลาพบผู้เสียชีวิตจากกระแสน้ำพัด1ราย ส่วนสถานการณ์น้ำป่าท่วมอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ระดับเริ่มลดลง แต่ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ เพราะยังมีพื้นที่ลุ่มต่ำยังมีน้ำท่วมขังอยู่ อย่างไรก็ตามมวลน้ำทั้งหมดยังท่วมพื้นที่ที่อยู่ริมคลองตรอนตลอดทั้งสายทะลักเข้าท่วมตำบลน้ำอ่างตำบลบ้านแก่ง อำเภอตรอนโดยเฉพาะเขตเทศบาลตำบลบ้านแก้งที่อยู่ริมคลองตรอนน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนมากกว่า 500 หลังคาเรือน นอกจากนี้ที่โรงพยาบาลตรอนซึ่งอยู่ติดกับคลองตรอนน้ำก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ โดยรอบของโรงพยาบาลตรอนทางแพทย์พยาบาลต้องเร่งอพยพผู้ป่วยอย่างเร่งด่วนรายที่อาการไม่หนักก็ให้กลับบ้านไปก่อนรายที่อาการหนักก็อพยพไปอยู่ที่สูงเป็นการชั่วคราว ปภ.จังหวัดอุตรดิตถ์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอตรอนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์และประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำน่านว่า ระดับน้ำในแม่น้ำน่านจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากน้ำที่อยู่ทางเหนือ หรือในพื้นที่อำเภอน้ำปาดอำเภอทองแสนขันจะไหลลงสู่แม่น้ำน่านอย่างต่อเนื่อง จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเพิ่มระดับขึ้นอาจจะทำให้น้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนได้